ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มา เจอกับผมนะครับ พี่มหาพารวยนะครับ วันนี้เรามายืนอยู่ที่ กลางถนนสี่เลนนะครับ หมู่ที่ 11 บ้านม่วงไข่ ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยนะครับ ที่ดินแปลงสวย ครับผม เนื้อที่ 2 ไร่ครับผม เนื้อที่ 2 ไร่ นะครับ หน้ากว้างติดถนนนี้ 70 เมตรนะครับ ประมาณ 70 เมตร เดี๋ยวผมจะพาข้าม ถนนไปดูนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถมสูงนะครับ ถมสูงนะครับ ถมสูงแล้ว 3 เมตรนะครับ รถวิ่งเข้าได้นะครับ มีท่อระบายน้ำนะครับ ติดไฟฟ้านะครับผม มีไฟฟ้า 70 เมตรนะครับ 70 เมตร 70-80 เมตรนะครับ วัดโดยประมาณนะครับ แล้วก็ถมนานแล้วครับผม ที่ดินก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะครับ นะครับ มาดูที่ดินสวยๆครับ อยู่ที่บ้านม่วงไข่นะครับ หมู่ 11 ตำบลม่วงไข่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะครับ ห่างจากสี่แยกพังโคนประมาณ 3-4 กิโลนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดดินแปลงนี้นะครับ เนี่ยผมพามาดูนะครับ ถมสูงแล้วนะครับ ถมสูงแล้ว พร้อมสร้างนะครับ ถมไป 3 เมตรนะครับ หมดไปเกือบล้าน <laughs> เฉพาะค่าถมนะครับ หมดไปเกือบล้านครับผม นี่ครับ ที่สำคัญครับด้านหลังครับผม ด้านหลังนี้ติดคลองชลประทานครับ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านคนเนาะ นู่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู เป็นบ้านคน นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะ ไม่ใช่ด้านหน้า ติดคลองชลประทานนะครับ นี่คลอง อันนั้นก็คลองนะครับ คลองชลประทาน รถวิ่งผ่านได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ
สำหรับใครครับ
มาดูได้นะครับ เพราะว่าทำเลดีเหลือเกินนะครับ ด้านหน้าติด ถนนนะครับ ด้านหลังติดคลองชลประทาน มีน้ำมีไฟนะครับ พร้อมอยู่ในเขตชุมชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุณดูฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูซูมให้ดู ประมาณสัก 300 เมตรนะ ประมาณนั้น 300-400 เมตรนะครับ ต้นตาลเนี่ย เห็นไหม เห็นรถแมคโครไหม นะครับ ตรงนั้น จะเป็นปตท.นะครับ จะเป็นที่สร้างปตท.นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ กว้างนะครับ เนื้อที่ 2 ไร่นะครับ 2 ไร่เต็ม สำหรับใครที่สนจิตสนใจอยากจะมาดูอยากจะได้ที่ดินดีๆสักแปลงนะครับ แนะนำเลยแปลงนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราสามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะ ถามว่าถูกหรือแพง ถ้าให้ผมพูดผมก็ว่าแปลงนี้ไม่แพงนะครับผม ถ้าทำเลติดถนนแบบนี้ ทำเลติดถนน แล้วก็ด้านข้างนี่เป็นปตท.ด้านหน้านี่เป็น ชุมชนนะครับ เป็นชุมชน ด้านหลังติดคลองชลประทานมีไฟพร้อม สามารถต่อน้ำประปาได้เลย แบบนี้นะครับทำเลแบบนี้เราต่อยอดได้เยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คำว่าแพงไม่มีครับ เพราะว่าเราสามารถเอาไปสร้างมูลค่าได้มากกว่านั้นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ถมแล้วครับผม ถมสูงแล้วนะครับ ถมสูงแล้วพร้อมสร้างได้เลยนะครับ ก็สนจิตสนใจก็ แวะเข้ามารับชมนะครับ ในราคานะครับ ขอบอกราคาก่อน ราคาอยู่ที่ 2,200,000 บาทต่อไร่นะครับ ราคา 2,200,000 บาทต่อไร่นะครับ ยกแปลงขายยกแปลง 2 ไร่นะครับ ก็ราคาที่ 4,400,000 บาทนะครับ ใครสนจิตสนใจจะเอาจริง จะซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 085-013-0144 ผมมหาเฌอครับผมยินดี ให้ข้อมูลแล้วก็ให้บริการทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับที่ดินนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ